สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official พี่น้องครับทักทายพี่น้อง สุขุสุขคนครับพี่น้องครับวันนี้วันที่หนึ่ง นะครับตอนรับวันแรกของเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ พบกับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับมื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่ นะครับ บ้านหัวช้างครับตำบลหัวช้างอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เขาว่าหม้องนี้ติ สถานที่ทำการแสดง น่าจะหม้องนี้ครับ ลม เว้นสวัสดีครับ
เก็บของไปบ้านนะพี่น้องจะเอาอย่างมาฝาก
บ้านบ้านบ้านเพิ่นอยู่ไหน
เฮ้ยสวัสดีครับไม่ติวสวัสดีครับ
เกษตรไหนว่าอยู่ห่างจากนี้ยี่สิบโล
โอ้ โหวิสัย กลับขึ้นไปแล้ว
ยี่สิบโลนี่แหละ
หันจั่งใดนี่พ่อ
โอกาสเลยพา
ไปหยังอีแม่
อื้อ ล้างถ้วย
ของลูกสาวเออ
อืม โอ้ลม
ใต้บริการน้ำอีแม่แล้วเป็นเก็บจักบาทละเปิด
มาจะไปหมอน้ำมาอาบน้ำ โอ้ยเอาผู้ละ เนาะเนี่ยแล้วก็
เพิ่นก็จังซี่เข้าห้องน้ำห้าบาทอาบน้ำสิบบาท
เออ เออแม่อยู่นั่น
จ้า
บอกเป็นยังไงอ่ะ
เพิ่นก็เอาจังซี่หมดล่ะแม่
เออเอออันอัน
จ้า
บ่มีผู้อยู่
อันลูกอันอันหลานมาเลยหลานมาผีเชื่อมผีเชื่อมมาก
ก็จะว่า
หลานบัดนี้คนมันต้องที่
บรรยากาศ
ก็แล้ว
บุญกฐินเพิ่นนะครับเพิ่นจัดอยู่
บานนี้รถ รถบ่น้ำคนเอาเขาโรงเรียนกันได้เขาเรียนนะ
โอ้หันมาทางนี้ติ
แม่น
หันมาพี้นะครับ
อันนั้นเขาบ้าน
เข้าบ้าน
ยายเอาบ่บ่ได้นอน
มาสร้างครับพี่น้องครับ ตอนนี้รถบัสก็กำลัง เขาจอด มื้อนี้ โอ้ยให้ผู้หมานแหน่เด้อ นะครับขอให้มีผู้หมานนะครับขอให้มีผู้โชคดีนะครับสำหรับวันนี้วันที่หนึ่ง นะครับวันแรกของเดือนพฤศจิกายนครับเพื่อแป๊บเดียวสิปีใหม่แล้วพี่น้องครับ แป๊บเดียว สิ้นปีแล้ว ดูแลสุขภาพแหน่เด้อครับพี่น้อง เทิงฝนเทิงลมหนาวโอ้ ร่างกายก็ปรับบ่ทันแล้วจั่งซี้เนาะ ฝากพี่น้องดูแลรักษาสุขภาพกันแล้วกันครับ เจอกันครับวันนี้ครับบ้านหัวช้างครับตำบลหัวช้าง อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด ร้อยเอ็ด โอ้ยน้ำมันน้ำลาย จะ
เดี๋ยวชั่วข้าวก่อน
จอดชั่วคราว
ชั่วข้าว
เพราะว่า เวทีสิหันมาจั่งซี้ สิหันมาจั่งซี้ครับพี่น้อง
ถ้าเจ้าบ่หันไปทางคุณเนาะ
จัก
ถ้าเจ้าบ่หันไปทาง
อื้อก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆมาแล้ว เจ้าเก่าเจ้าเดิม ทางเราก็เป็นโรงเรียน โรงเรียน เอ่อ บ้านหัวช้าง สถานที่มื้อนี้ครับ พอสังเขป ห่างจากงานเมื่อคืนนะครับ อยู่ที่ เอ่อ อำเภอชุมพลบุรีเนาะ ประมาณหกสิบโลครับพี่น้องบ่ไกลปานใด ผมก็ยังบ่หลับ หันมาทางพี้ครับ หันมาทางนี้ หันเข้าหมู่บ้าน สิได้หาหม้องซักผ้าก่อนพี่น้อง เพราะว่ามื้ออยู่บ้านอีหล่านะครับ อยู่โรงเรียนบ้านหนองคูมื้อนั้นครับ ฝนมันสาดเข้า เอ่อ เพิ่นเปิดช่องไว้ของแหม ไว้ของใต้รถบัส บัดนี้เขาเจ้าบ่ได้ปิดไว้ให้ฝนมันสาดเข้า เสื้อผ้ามันก็เลยเปียก ก็เลยคิดว่าสิ เอาจั่งใดซั้นหนิ สิมีหม้องซักบ่ซั้นเดะ คันบ่มีหม้องซักก็สิได้ซักมือพี่น้อง เพราะว่า เปียก <laughs> บ่มีเสื้อผ้าใส่นะครับ เทิงย้านอับ นี่มื้อนั้นช่องนี้เพิ่นเปิดไว้เพิ่นบ่ได้ปิดพี่น้อง แล้วฝนมันก็สาดเข้าบัดนี้ นี่เป็นโรงเรียนบ้านหัวช้างนะครับ ดับแล้วพี่น้อง ดับแล้ว มาให้กำลังใจพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกันแล้วกันครับพี่น้องครับ วันนี้บ้านหัวช้างตำบลหัวช้างอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ มาม่วนมาซื่นกันกับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับต้อนรับวันแรกของเดือนนะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ โอเค พี่น้องบ่มีหยังหลายคลิปนี้ครับ ลงมาเบิ่งสถานที่นะครับพาเบิ่งพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งสถานที่ทำการแสดงมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้นำแน่นะครับ วันนี้นะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนนะเพราะว่าพี่ออฟเดินทางเอ่อทัวร์ยุโรปนะครับ วันนี้นะครับมื้อเช้านะครับพี่ออฟเดินทางนะครับ แล้วก็พี่ออฟลายาวหลายวันนะครับ เบิ่งคืนนี้เราจะทำอย่างไรนะครับ ผมสิได้แทนพี่ออฟอันใดแน่นะครับ ต้องมารอติดตามชมเบิ่งนะครับ แล้วก็ผมก็น่าสิได้ไปเป็นรับบทเป็นปู่ศรีสุทโธนะครับพี่ต้นวิมลชัยก็สิได้มาเป็นอ่าผาแดงนะครับ พี่น้องก็ต้องโยกย้ายเพราะอาทิตย์ก็สิได้รับบทเป็นพญาขอมนะครับ ตามบทตามบาทเสียบโยกย้ายสับเปลี่ยนตามที่เราฝึกซ้อมกันไว้ โอเคพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้นำกันแล้วกันครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ